ร้านแบบดังอันดับต้นๆของโปแลนด์เลยนะคะ แล้วก็จองยากมาก จุกๆบอกเลยว่ากลายเป็นทริปตัวแตกเฉย จุดที่มีตึกสูงอยู่รวมกันมากที่สุดบริษัทดังๆของโลกเนี่ยนะคะ ก็อยู่รวมกันตรงนี้หมดเลย นี้ตึกซัมซุงบริษัทยาตรงนู้นนะคะโมเดอร์นาตึกของ XTB นั่นเองเห็นไหมคะ มีตา XTB อยู่ตรงนี้ด้วยนะ เอทุกคนตอนนี้นะคะฟิล์มอยู่ที่หน้างานนะคะเทรดสด บี ยู บี ไอ ครั้งที่ห้านะอาจารย์ซิ่งอยู่นี่นะคะ คือตอนนี้นะคะ งานยังไม่จบนะคะ แต่ฟิล์มเนี่ยต้องกลับก่อนแล้วนะทุกคนเพราะว่าฟิล์มมีบินนะคะก็คือตีสองนะคะก็คือบินเลยนะคะ ไปที่วอร์ซอนะคะประเทศโปแลนด์นะคะ ไปประชุมกับ XTB สำนักงานใหญ่นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวฟิล์มจะถ่าย vlog มาให้ทุกคนดูนะคะว่าบรรยากาศนะคะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้นะคะที่นั่นหนาวไหมนะคะ แล้วไปทำอะไรบ้างไปทานข้าวไปประชุมอะไรยังไง หรือว่าไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ สวยงามแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวจะเก็บภาพมาฝากทุกคนกันละกันค่ะ ตอนนี้ขอตัวเดินทางก่อนนะคะบ๊ายบาย ดูทางเท้าดิ ทางเท้ากว้างมาก แล้วก็จะมีเลนจักรยาน เห็นปะ ตลอดทั้งเมืองเลยอะที่นี่เนี่ยเขาก็มีร้านสะดวกซื้อเหมือนกันนะทุกคน แต่ว่าไม่ใช่เซเว่นอีเลฟเว่นหรือว่า Family Mart อะไรเหมือนบ้านเรานะคะ แต่ว่าที่เนี่ยร้านสะดวกซื้อนะคะ เขาชื่อว่าแซ่บค่ะ <laughs> น่ารักไหม น่ารักมากเลยนะคะ คือเป็นภาษาโปแลนด์นะคะ Polish นั่นเองนะคะ ก็ไม่รู้ว่าฟิล์มสังเกตหลายรอบแล้วตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วนะคะ พวกคำศัพท์อะไรต่างๆของเขาอ่ะ บางคำอ่ะมันจะลงด้วยค่ะ ลงด้วยจ้าอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยร้านสะดวกซื้อเขาเป็นไง ชื่อแซ่บค่ะ ร้านขายของชำอะไรประมาณนั้นแหละนะคะ ก็ราคาไม่แพงนะคะ ฟิล์มรู้สึกว่าโปแลนด์เนี่ยค่าครองชีพไม่ได้สูงเท่าไหร่นะคะ ถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆในยุโรปนะ ก็ที่นี่เขาใช้หน่วยเงินของโปแลนด์นะคะ สกุลเงินเขาชื่อว่าสลอตตี้นะคะ ซึ่งหนึ่งสลอตตี้นะคะ จะประมาณเจ็ดบาทกว่าหรือแปดบาทประมาณนี้นะคะ ก็ก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายนะคะพี่เต้ยต้องหนึ่งช็อตนะคะ เพื่อคอนเทนต์เพื่อคอนเทนต์อร่อยไหมคะ Cheers คนตอนนี้นะคะเราก็ประชุมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุยงานอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามีนัดทานข้าวเที่ยงนะคะ กันข้างล่างนะคะ กับทีมบริหารนะคะ ก็เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันค่ะ
เนาะ โรเลกันนะ
อืม มันเกิดอะไรขึ้นคะทำไมพี่เต้ยต้องเอาน้ำหอมมาป้ายแขนตัวเอง <laughs> นีน่า
เดี๋ยวนะ นะ เขาน่าจะ เขาน่าจะไม่ได้อาบน้ำอะคนขับอะ
ขึ้นมาถึงก็อึบเลย นี่ ออเดิร์ฟของเรามาแล้วนะคะ appetizer อันนี้ของฟิล์มเป็นวากิวพิซซ่านะคะ ก็ว้าว อันนี้เป็น octopus นะคะ นี่ของอาจารย์ซิ่งก็เป็น octopus นะคะ ส่วนของอาจารย์เต้ยอันนี้นะคะ ทูน่า
เฮ้ยฟิล์มอันนี้ต้องลอง
ทูน่าทาท่า
อันนี้เป็นยูสุ
อ๋อ
ใช่เป็นยูสุ
น่ากินมาก ขนมหวานมาแล้วค่ะ ของฟิล์มเนี่ยจะเป็นไอศครีมนะคะ นี่ น่ารักมาก อันนี้ของพี่เตย ไปค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรากลับโรงแรมกันก่อนนะคะ ไปพักก่อนให้อาหารกลางวันเนี่ยได้ย่อยก่อนนะคะ เดี๋ยวทุ่มหนึ่งเราต้องออกไปทานข้าวกันอีกแล้วนะคะ จุกๆบอกเลยว่ากลายเป็นทริปตัวแตกเฉย เป็นไงบ้างคะพี่เต้ย
ฮะ
เป็นไงบ้าง
เป็นงูเหลือมที่รอย่อย
เดี๋ยวทุ่มหนึ่งต้องไปกินอีกหนึ่งรอบมื้อเย็นที่เราจะไปกินเนี่ย
เออ
เป็นร้านแบบต้นๆของโปแลนด์ ดังมากในโปแลนด์
ใช่
อ่ะ ตอนนี้ติดอยู่ตรงประตู ออกไม่ได้
พี่ซิ่งหลบพี่ซิ่งถอยไป
หรือเราต้องดัน อ่า โอเค
เมื่อกี้คือพี่ซิ่งจะกำลังจะเข้าแล้วมันก้ำกึ่งไงพอมันก้ำกึ่งใช่ไหม คนจะเข้าไม่เข้ามันกลัวหนีบคนไง
เออ
มันก็เลยหยุดซึ่งไอ้ประตูหมุนๆอย่างเงี้ยเขามีไว้ทำไมทำไมถึงมีรู้ไหม
ทำไมคะ
เอาไว้
เท่ๆ เอาไว้เท่ๆ
เอาไว้กันลม
อ่า ตอนนี้นะคะออกจากโรงแรมแล้ว แล้วก็กำลังจะไปขึ้นแท็กซี่นะคะ ไปกินข้าวอีกแล้ว ร้านที่เรากำลังจะไปเนี่ยนะคะ เป็นร้านแบบดังอันดับต้นๆของโปแลนด์เลยนะคะ แล้วก็จองยากมากนะคะ ซึ่ง ก็ไม่ไปก็ไม่ได้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะหรูหราจะอร่อยแค่ไหนค่ะ สวัสดีค่ะ อรุณสวัสดิ์จากโปแลนด์นะคะ วันที่สามแล้วนะคะทุกคน ก็ ตอนนี้นะคะก็เช็คเอาท์เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดินออกมาเดินเล่นนะคะ รอบๆใกล้ๆโรงแรมตรงนี้นะคะ จะพาทุกคนมาดูตรงนี้แหละนะคะ ตรงที่แบบเฮ้ยเป็นตึกเยอะๆนะคะ คือประเทศ โปแลนด์เนี่ยนะคะ วอร์ซอเนี่ยถือเป็นเมืองหลวงเลยนะคะ แล้วก็ตรงที่เราอยู่เนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นจุดที่มีตึกสูงอยู่รวมกันมากที่สุดไม่รู้เขาจะเรียกว่าอะไรนะคะ ออฟฟิศดังๆนะคะ บริษัทดังๆของโลกเนี่ยนะคะ ก็อยู่รวมกันตรงนี้หมดเลยนะคะ อย่างข้างหลัง ข้างหลังอันนี้ทุกคนเห็นไหม นี่ อันนี้ตึกซัมซุง จะมีพวกธนาคารต่างๆ พวกเนี้ยเยอะมากนะคะ มีซิตี้แบงค์นะคะ มี เอ็มแบงค์อะไรแบบเนี้ยนะคะ แล้วก็มีบริษัทยาตรงนู้นนะคะ โมเดอร์นา อะไรแบบนี้ อ่า เนี่ย โมเดอร์นานะคะ โมเดอร์นาที่เราฉีดวัคซีนกันนั่นแหละนะคะ ทุกคนก็เป็นบริษัทยาชื่อดังอีกอันหนึ่งนะคะ แล้วก็รวมถึงตรงนี้นะคะ ตึกนี้นะคะ ก็เป็นตึกของ XTB นั่นเอง เห็นไหมคะ มีตา XTB อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็ XTB เนี่ยอยู่ชั้น สิบแปด แล้วก็ สิบเก้า ของตึกนี้นั่นเองนะคะ เขาบอกว่าเป็นตึกที่แบบสร้างใหม่นะคะ เพิ่งเสร็จใหม่ๆเลย แล้วก็ยังไม่ค่อยมีออฟฟิศไหนมาอยู่นะคะ <laughs> ก็เนี่ย XTB ก็คือครองตึกไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ณ ตอนนี้บรรยากาศดีมากนะคะ ในเช้าวันนี้ มีแดดอยู่นิดหน่อยนะคะ ไม่ได้หนาวมากนะคะ เออ นี่ เอาบรรยากาศมาให้ดูกันค่ะ ถึงสนามบินแล้วนะคะ ที่วอร์ซอกำลังจะต่อเครื่องนะคะ ไปปารีสกันจ้า อาหารมาแล้วทุกคน น่ากินมาก นี่ โอ้ fish and chip นะคะ แล้วก็มีซุป
อืม
แล้วก็มีซุป แล้วก็ฟัวกรา
ดู
ฟัวกราใหญ่มาก แล้วก็สเต็กไก่นะคะ มีขนมปัง แล้วก็นี่ ทีเด็ด ทีเด็ด นี่ ให้พี่เต้ยกินโชว์อีกทีนึงค่ะ
อันนี้เอาไว้จับหอย
อ๋อ นึกว่าที่ตรวจภายใน
<laughs>
<laughs> น่ากลัวมาก จับปุ๊บ
จับหอย
หอยหมุน
<laughs> นี่จับหอย
โอเค
แล้วก็อันนี้เอาไว้จิ้มหอย
อ่ะ จิ้มนะคะ
จับจิ้มนะฮะ
จับจิ้ม
Good morning
แล้วก็จ้วง
จ้วง <laughs> นี
เสร็จแล้วก็จุ๊บ <laughs> เสร็จแล้วก็จุ๊บ
่
นี่
อร่อย
สุดยอด สุดยอด สุดยอดนะคะ
อร่อย อร่อย
พี่ซิง พี่ซิงกิน
อร่อยจริงอร่อยจริง
ยัง
โอเคจับนะฮะ
ไม่ <laughs> ต้องเอาอันนี้
เอาก็จับ
เอาอันนี้อ่ะ
อ๋อต้องไม่
จับ
อ่า
แล้วก็ใช้ส้อมจิ้ม
จิ้ม แล้วก็จ้วง
ใช่ เออ ชิม จุ๊บ
อืมอร่อย
บิลมาแล้วค่ะทุกคน
กี่ยูโร
หนึ่งร้อยสิบหกยูโร รอแท็กซี่อยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวกลับโรงแรม พักผ่อนและวันนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ <laughs>